สวัสดีครับพี่อาร์นะครับผมตอนนี้เราก็ เราก็ข้ามมาเล่น <laughs> ห้าร้อยห้า ร้อยหกเลยนะ <laughs> มาถึงแม้ว่ามันจะยังเหลือภารกิจให้เล่นอีกเยอะนะครับแต่เราก็จะเล่นภารกิจที่ใหม่ที่สุดก่อนภารกิจที่ห้าร้อยห้านะครับเอาชีวิตรอดจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับเจอกับเดทมากมายนะแล้วก็ทุกทุกครั้งนะจะมี wave มาโจมตีในหนึ่งนาทีห้า หนึ่งจุดห้านาทีคืออะไรหนึ่งนาทีสามสิบวิเหรอก็คือว่าจะมีเดทมาบุกใส่เราใช่ไหมล่ะทุกๆหนึ่งนาทีครึ่งประมาณนั้นนั่นแหละนะจริงๆอ่ะควรเล่นเป็น skin น้ำแข็งนะแต่ว่าพี่อาร์มอยากเล่นไม้บ้างแล้วกันนะเอาไม้บ้างเอออัพอะไรดีนูมาก่อนเลยครับนูเก็บแร่เร็วครับอืมแล้วก็ทองครับตึงๆครับจะเล่นเจอกับพวกเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมากันละเดทมากมายจริงๆด้วย แล้วก็มีเป็นผีพุ่งด้วยนะ เราอย่าไปยุ่งอะไรกับเขาตอนนี้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยผีพุ่งก็จะวิ่งมากัดเราในขณะที่กองทัพเรายังไม่ดียังสร้างได้ไม่เต็มที่เนี่ยอยู่แบบเจียมตัวเจียมเจียมเอาไว้ก็ดีเหมือนกันยิงธนูเข้าไปปุ๊บเขาบุกใส่เราเลยครับแล้วเราจะแพ้ทันทีเลยเพราะว่าเราไม่มี unit สู้แต่ว่าถ้าปล่อยให้เราได้เก็บแร่แบบนี้พวกเขาก็จะไม่มีสิทธิ์สู้เราเหมือนกันนะเนี่ยแร่เราก็เยอะเนี่ยเห็นไหมเก็บไวอะไรไวนะครับแต่ว่าทุกๆหนึ่งนาทีครึ่งก็จะมาบุกใส่เราใช่ไหมเดี๋ยวดูนะครับว่ากองกำลังหนึ่งนาทีครึ่งของเขาเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะมาแล้วครับผมนั่นคือกองกำลังที่จะมาบุกเราใช่ไหมกองกำลังหนึ่งนาทีครึ่งใช่ไหมไม่น่ามีปัญหาชึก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 เริ่มมีปัญหาแล้วล่ะโอ้โหกระโดดใส่เราเลือดหายไปพอสมควรแล้วก็มีเดทพวกนั้นบุกเข้ามานะครับนั่นคือผีพิษอืมฝั่งเราก็สั่งโจมตีหน่อยแล้วกันนะเอาแค่ให้ผีพิษตายแล้วเราก็ถอยกลับบ้านครับ อีกหนึ่งนาทีครึ่งเขาก็คงจะโอ๊ยไม่ใช่หนึ่งนาทีครึ่งครับอีกห้าสิบหกวิเขาจะมาบุกเราแล้ว เราจะทำยังไงดี เราจะต้านทานการบุกของเขาได้หรือไม่หันหลังสิเพื่อนหันหลังเออนั่นแหละหันหลังไว้ <laughs> รอให้เขาหันหลังนะครับโดน damage คูณสองไงเออนั่นแหละ ไอ้พวกที่จะมาบุกใส่เรานะพวกผีพุ่งอ่ะน่ากลัวที่สุด ตัวอื่นๆอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกครับพอจะรับมือได้แต่ผีพุ่งเนี่ยไอ้พวกชุดแรกเนี่ยค่อนข้างจะกังวลตรงนั้นมากกว่านะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับเราอาจจะชนะได้แบบสบายๆเลยก็ได้นะมันก็อยู่ที่ไอ้นี่นะครับอยู่ที่จังหวะเหมือนกันนะเขาจะบุกเข้ามาแล้วล่ะมาแล้วมาแล้วอ่ามาแล้วครับผม เราก็ไม่อะไรมาก สั่งยิงเลย เออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละอะไรครับตายกันเป็นเบือครับฝั่งเราอะนะแล้วฝั่งเขาว่าไงฝั่งเขาก็ไม่มีอะไรเราควรมีซอสวาสักคนหนึ่งนะครับมาใช้ในการต่อสู้เฮ้ยทำไมซอมบี้ spearton ก็เดินไวจังเลยล่ะอันนี้แปลกมากนะเขาเดินไวมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล่อเขาพี่มาหาผมนี่เออนี่มานี่มามานี่มานี่มานี่มาทางนี้มานี่มานี่เออนั่นแหละแล้วเราก็จะสั่ง unit ของเรามายิงธนูใส่เขานะครับโอ้มีคนนึงหลุดไปครับอย่าให้มันหลุดไปได้ครับพยายามรวบไว้รวบตึงไว้ นั่นแหละมานี่หาเรานี่เออ ตู้หูตู้หู เรายืนบล็อกแบบนี้ได้ไหมได้โอเคครับโอ้โหเลือดไหลยังกับน้ำ ฝั่งฝั่งเราก็ไหลเป็นน้ำเหมือนกันนะโอเค อ่าจบแบบง่ายๆเลยครับห้าร้อยห้านะสี่นาทีห้าวินาทีครับผมเวลาถือว่าก็ไม่เร็วแต่มันก็ควรต่ำกว่าสี่นาทีนะเอาละครับต่อไปก็เป็นห้าร้อยหกนะครับภารกิจที่ห้าร้อยหกนะครับเจอกับ tier สี่ Undead Thief นะครับก่อกระดูกนั่นเองมี barricade กั้นกลางนะครับ control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้น spearton นะครับทั้งฝั่งศัตรูเนี่ย control unit ได้ทุกรูปแบบเหมือนกันยกเว้น archidon อ้าวสบายครับฝั่งเขาใช้ archidon ไม่ได้นะฝั่งเราใช้ spearton ไม่ได้งั้นเล่นเป็น skin อะไรดีเราไม่ได้เล่นในนี่เลยนะครับเราไม่ได้เล่นเป็น skin ดูดเลือดเลยงั้นเราเล่นดูดเลือดบ้างดูดเลือดจวบจ้าบครับจวบจ้าบมาเก็บแร่ตึงๆแล้วมีมงกุฎป้อมนิดหน่อยขอนักดาบมาก่อนเลยครับก็ฝั่งนู้นเหรอมันมี barricade กั้นกลางอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เก็บแร่ก่อนแล้วกันนะครับเราไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆสบายๆรอเขาบุกมาก่อนก็ได้นะครับของเขาเป็น Undead Thief ใช่ไหมล่ะเป็นเกาะกระดูกนะครับเดี๋ยว Undead หรือ United United นั่นไม่ใช่เกาะกระดูกมันคือเกาะคนป่าสร้างเป็นซอสหวานล้วนเลยดีไหมก็น่าจะดีเล่นเป็นซอสหวานล้วนแล้วก็บุกเข้าไปตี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 เออง่ายๆครับเราเล่นง่ายๆแบบนี้ก็ได้ฝั่งเราก็เริ่มตี barricade กลางแล้วครับฝั่งเขาก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันคือฝั่งเราก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรอกเพียงแต่ว่า <laughs> เพียงแต่ว่า unit มันเยอะคือถ้าจะมองว่าซอสหวานเยอะๆแบบนี้เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันก็เป็นการมองที่ไอ้นี่เกินไปนะ กำปั้นทุบดินเกินไปจวบจ้าไปหนึ่งทีจวบจ้าไปหนึ่งที ยิ่ง unit เยอะยิ่งดูดแรง แล้ว splash damage ด้วย โชะหายสองร้อยสิบหกเลือดเต็มปากโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ดูดจวบจ้าบเข้าไปก่อน จวบจ้าบสะใจแล้วตีเป็น splash damage ต่างหาก ตรงนี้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 เนี่ยเยอะๆแบบเนี้ย splash เข้าไปเลือดเต็มแล้วเราบวกได้ไหมเนี่ยบวกได้นิดๆนะบวกได้นิดๆแต่ก็อย่าบวกมากเออโอ้โหหิวเลือดสี่สิบสี่ เออนั่นแหละนี่นี่ตรงนี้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 นี้สี่สิบแปดบวกเลือดตรงนี้กระโดดหวดหน้าไปอีกหนึ่งทีดูดเลือดมาอีกยี่สิบสี่ดูดมาอีกสิบเอ็ดเลือดฟรี splash damage ดูดมาอีกยี่สิบกว่าเอาโดนหัวโขกครับไม่เป็นไรมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่มีอีกตัวหนึ่งมีอีกเป็นสิบเลยตอนนี้กองกำลังห้าสิบเต็มห้าสิบแล้วนะครับอ่ะหมุนซ้ายหมุนบนลงล่างวนอยู่อย่างเงี้ยครับโอ้สี่สิบหกครับดูดจบจ้าบครับ โดนหัวโขกโอเคไม่เป็นไร บุกเลยแล้วกันนะครับเงินนี่เยอะเกินไปละเราอะไม่รู้จะสร้างอะไรละหวดหน้าจริงๆมันสามารถที่จะตีฟรีได้ ค่อยๆตีฟรีไปก็ได้นะครับโอเคก็กลับบ้านนะครับ กลับบ้านก็ดีแล้วล่ะ นายไม่สามารถสู้เราได้แน่นอนเพราะเรากองกำลังเราโหด โอเค เรายืนอยู่ตรงนี้ครับยืนบล็อก damage ไว้อย่าให้เขามากวนการตีบ้านของเราได้ เออก็กวนได้ไหมก็ก็ไอ้นี่ได้ไม่นานหรอกเขาก็ไปตี unit ของเรา เออแป๊บเดียวหายเลยครับผม <laughs> สี่นาทีสี่สิบหกวิ จริง ๆ มันจบเร็วกว่านี้ได้นะ แต่พี่อาร์มรอกองกำลัง ห้าสิบ เต็ม ห้าสิบ นะครับ ห้าร้อยหก และ ห้าร้อยห้า ก็ผ่านไปแต่เพียงเท่านี้ จริง ๆ ถ้าเล่นแบบไม่ไม่ซื้อไม่ skin ก็น่าจะยากกว่านี้นะครับโอเคครับผมปานะประมาณนี้สวัสดีพี่อาร์มซิเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปที่เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันหน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ